ชื่อของอันเดราบิโอเริ่มมีข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก็เมื่อช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยแฟนๆก็ยังไม่ค่อยเชื่อข่าวนี้เท่าไหร่จนเมื่อช่วงเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาครับผม The Atlantic สื่อสุดแม่นประจำเกาะอังกฤษรายงานว่าตอนนี้แมนยูกำลังเดินหน้าล่าตัวมิดฟิลด์คนนี้มาแล้วและจากนั้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงครับไม่ว่าจะเป็นสกายสปอร์ตอิตาเลียโกแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวต่างรายงานตรงกันว่าปีศาจแดงสามารถบรรลุข้อตกลงค่าตัวราบิโอกับยูเว่ได้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งปกติเวลาที่เขาจะได้นักเตะใหม่เนี่ยแฟนๆก็จะพากันเฮโลดีใจครับแต่กลับไม่ใช่แฟนแมนยูทุกคนที่คิดแบบนี้เพราะว่าสาวกเรดเดวิลบางส่วนกลับกลัวว่าราบิโอจะเข้ามาเป็นไวรัสตัวใหม่สร้างปัญหาให้กับทีมแต่ถ้าว่าไม่ใช่ตัวนักเตะนะครับที่จะเป็นปัญหาเพราะว่าราบิโอเนี่ยเขาไม่มีอะไรไม่มีพิษมีภัยแต่กลับเป็นคุณแม่ผู้ทำหน้าที่เป็นเอเย่นเจ้าตัวนี้ต่างหากแหละครับที่ต้องบอกเลยว่าเธอผู้นี้นะครับผมมีวีรกรรมสุดแสบสันมากมายจนหลายคนต้องเรียกว่าคุณแม่ และวีรกรรมที่ว่านั้นมีอะไรบ้างวันนี้ขอบสนาม INSIDE จะเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับคุณแม่ของราบิโอเขาชื่อว่าเวโรนิก ราบิโอครับผมเริ่มสร้างวีรกรรมตั้งแต่ลูกชายยังเป็นนักเตะเยาวชนซึ่งสมัยแมนเชสเตอร์ซิตี้ย้อนกลับไปตอนนู้นเลยนะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้เคยดึงตัวราบิโอครับมาร่วมทีมเยาวชนอยู่ๆไปได้6เดือนครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นคุณแม่ครับพาลูกกลับฝรั่งเศสซึ่งก็มาให้สาเหตุว่าตอนนั้นเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ไม่ได้ให้คุณค่ากับลูกชายเธอมากพอครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยราบิโอเพิ่งจะอายุ15เข้าใจป่ะอารมณ์15ยังไม่ต้องไปเอาใจอะไรนะครับมีหนำซ้ำบางข่าวยังบอกว่าเพราะตอนนั้นคุณแม่ราบิโอไปขอเงินเพิ่มในการเซ็นสัญญาสุดท้ายครับราบิโอก็กลับมาอยู่ในทีมอะคาเดมี่ของฝรั่งเศสก่อนจะได้ไปเริ่มสร้างชื่อและก็ขึ้นชุดใหญ่กับปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งไม่นานครับคุณแม่ก็ได้เริ่มสร้างเรื่องต่อครับเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ10 ปีก่อนในปี 2012 ครับช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเบรกพักครึ่งซีซั่นหนีหนาวปารีสเขาก็มีแผนเดินทางไปซ้อมที่กาตาร์นะครับผมซึ่งคุณแม่ครับก็ขอร้องติดตามลูกชายไปด้วยและก็บอกให้สโมสรเนี่ยออกค่าตั๋วให้ด้วยนะ อยากไปแต่ให้ออกค่าตั๋วให้ด้วยซึ่งปารีสก็งงแล้วก็ปฏิเสธครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีนักเตะคนไหนได้อภิสิทธิ์นี้ แต่กลับกลายเป็นว่าคุณแม่ไม่เข้าใจครับเดือดดาลหนักเลยด่าเยอะแยะไปหมดและก็ลั่นว่าจะไม่ยอมให้ลูกชายบินไปกับทีมและยังบอกให้สโมสรเนี่ยขายราบิโอออกจากทีมไปซะนะครับซึ่งหลังจากวันนั้นนะครับคุณแม่ครับก็โดนผู้บริหารปารีสเขาส่งจดหมายเตือนพร้อมลงโทษทางวินัยราบิโอก่อนจะส่งนักเตะรายนี้ไปยืมตัวกับตูลูสครึ่งซีซั่นซึ่งตอนนั้นแม่ของราบิโอนะครับผมแทนที่จะเขาเรียกว่าอะไรดีสงบปากสงบคำกลับกลายเป็นว่าครับไปสร้างปัญหาที่นู่นต่อครับด้วยการขอเข้าไปดูลูกชาย ทุกๆการฝึกซ้อมครับไม่ว่าลูกชายจะฝึกซ้อมวิ่งฝึกซ้อมนู่นฝึกซ้อมนี่ฝึกซ้อมนั่นแม่ขอเข้าไปดูหมดไม่รู้เป็นอะไรแน่นอนแหละครับทางสโมสรตูลูสนะครับผมก็ปฏิเสธคำขอคุณแม่ทั้งหมดและหลังจากยืมตัวเสร็จนะครับผมก็กลับมาอยู่ปารีสราบิโอก็เริ่มมีเส้นทางอาชีพไปในทางที่ถูกต้องครับเริ่มเป็นตัวหลักในของทีมเป็นที่รู้จักในวงกว้างแต่ทว่าคุณแม่ก็ยังไม่หยุดสร้างเรื่องน่าปวดหัวครับเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2014 ครับวันนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าคุณแม่ไม่รู้มีอารมณ์หงุดหงิดอะไรเข้าวัยทองเมนไม่มาหรืออะไรครับไม่รู้จริงๆคุณแม่ครับไปดักรอโลลองบลองที่ลานจอดรถเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณแม่ไม่พอใจที่ลูกชายโดน drop ไปเล่นกับทีมสำรอง ซึ่งคุณแม่ไปยืนด่าจนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของทีมปารีสต้องมาลากตัวคุณแม่ออกไปคิดดูดิฮะแล้วมีหนำซ้ำครับในปีนั้นครับคุณแม่ก็ยังสร้างวีรกรรมเพิ่มเติมมากมายก่ายกองครับยังมีการบุกเข้าไปในแคมป์ซ้อมปารีสที่กาตาร์ทั้งที่สโมสรเขาก็ป่าวประกาศแล้วว่านอกจากนักเตะไม่ให้ใครเข้ามาที่นี้เด็ดขาดครับบุกแล้วก็ไม่พอนะฮะยังมีการพยายามพาลูกชายย้ายทีมหลังจากสัญญาใกล้หมดซึ่งณวันนั้นครับคุณแม่ทำหน้าที่เป็นเอเย่นไปพูดคุยกับสโมสรเองนะครับผมโทรไปหาโรม่า บอกว่าลูกชายอยากย้ายไปแต่มันก็เกิดปัญหาขึ้นอีกครับเมื่อเวโรนิกไม่ยอมเจรจากับผอ.โรม่าครับ คิดดูจะย้ายทีมแต่ไม่คุยกับผู้ใหญ่หลักของเขานะฮะไปโวยวายจะขอคุยกับรูดี้กาเซียโค้ชโรม่าในตอนนั้นเท่านั้นซึ่งตอนนั้นทุกคนก็งงครับว่าไอการเจรจาซื้อตัวนักเตะเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของโค้ชโรม่าด้วยซ้ำนะฮะก็งงว่าทำไมต้องอยากคุยกับโค้ชสุดท้ายโรม่าก็เลยล้มการเจรจานั้นไปแบบไม่ใยดีอะไรเลยครับกลายเป็นว่าท้ายที่สุดตอนนั้นครับราบิโอต่อสัญญาอยู่กับปารีสต่อแต่ถ้าว่าคุณแม่ก็ยังไม่หยุดพยายามพาลูกชายย้ายทีมอีกรอบคราวนี้ครับเป็นกับสเปอร์บ้างครับแต่ก็ต้องล่มไปจนได้เนื่องจากคุณแม่เนี่ยนะฮะเหมือนเดิมเลยครับไปเรียกร้องส่วนแบ่งเยอะซะเหลือเกินพอมาถึงปี 2018 ถึง 2019 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายที่ราบิโอมีสัญญากับปารีสนะครับคุณแม่เนี่ยนะครับผมก็ได้สร้างปัญหาให้กับปารีสเพิ่มเติมครับผมโดยบอกว่าลูกชายของเธอเนี่ยต้องการสัญญาในระดับเดียวกับเนย์ม่าร์และเอ็มบัปเป้ว้า ซึ่งเรื่องนี้ครับพอพูดออกมากระแทกหูผู้บริหารไปแล้วนะครับผมมันก็เกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นจนลูกชายของเธอไปลงเล่นในทีมสำรองอีกครั้งครับคุณแม่นะครับผมไม่ได้ทำให้แค่สโมสรปวดหัวอย่างเดียวครับแต่มันยังรวมไปถึงลูกชายอย่างราบิโอด้วยครับราบิโอตอนนั้นครับเกือบจะได้ย้ายไปสโมสรบาร์เซโลนาแล้วเรียบร้อยคิดภาพดูดิมีอนาคตอันมีอาชีพที่ดีมีเส้นทางที่ดีมากแต่ปรากฏว่าคุณแม่ครับก็ไปชนกับสโมสรบาร์เซโลนาเหมือนเดิมครับเพราะว่าตอนนั้นคุณแม่ทำหน้าที่เรียกค่าส่วนแบ่งเพิ่มเติมมากเกินไปจนท้ายที่สุดดิวมันก็ล่มแล้วเมื่อหมดสัญญากับปารีสนะครับผมราบิโอจึงย้ายไปร่วมทีมยูเว่ด้วยเหตุผลหลักก็คือเรื่องเงินเรื่องเดียวที่คุณแม่มองครับและนอกจากนี้นะครับผมคุณแม่ไม่ได้สร้างแค่เรื่องในสโมสรเท่านั้นนะฮะแต่กับทีมชาติฝรั่งเศสก็เอาด้วยครับผมโดยในวีรกรรมล่าสุดของเธอครับยูโรที่ผ่านมานี้เองครับหากหลายคนยังจำกันได้นะครับยูโร 2020 ที่แข่งในปี 2021 เนี่ยฝรั่งเศสตกรอบไปด้วยน้ำมือของสวิตเซอร์แลนด์ณวันนั้นนะครับผมคุณแม่ของราบิโอครับก็ไม่รู้เกิดอะไรครับผมอยู่ดีๆครับวิญญาณมนุษย์ป้าเข้าสิงครับไปยืนตะโกนด่าพ่อของเอ็มบัปเป้ไปยืนตะโกนชี้หน้าแม่ของป็อกบาว่าเป็นเพราะลูกๆพวกมึงนี่แหละที่เป็นตัวการทำให้ฝรั่งเศสตกรอบซึ่งเรื่องนี้มานับดูแล้ววีรกรรมหรือเรื่องที่แม่ของราบิโอสร้างเนี่ยโอ้โหผมสามารถทำขอบสนาม TOP10 ได้เลยนะฮะและทั้งหมดนี้ยังไม่รวมเรื่องยิบยิบย่อยๆเรื่องอื่นๆที่ยังไม่ออกข่าวอีกมากมายก่ายกองนะเห็นแล้วก็ไม่แปลกใจแหละครับที่แฟนบอลแมนยูบางส่วนที่ติดตามข่าวฟุตบอลมานมนานนะครับจะกังวลว่าราบิโอแม่งจะกลายมาเป็นไวรัสความวุ่นวายตัวใหม่ของทีมแมนยูเพราะคุณแม่ของเขานี่แหละแต่ถ้าว่าเรื่องนี้ครับก็ต้องรอติดตามว่าคุณแม่ของเขาเติบโตขึ้นหรือยังเป็นเอเย่นที่นิสัยดีหรือยังบางทีคุณแม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะลงเอยกันด้วยดีไม่มีปัญหาก็ได้เรื่องนี้ชาวขอบสนามมองอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดนี้คือขอบสนาม INSIDE หากคุณดูและชอบใจติดตามตอนเก่าๆได้ตรงนี้และติดตามตอนใหม่ๆได้วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ